สวัสดีครับผมโชคทวีการช่างครับ วันนี้ผมพามาชมรถตีดินครับหรือรถปั่นนั่นเองครับ ของโชคทวีการช่างครับ รถคันนี้เรา อู่ทางอู่โชคทวีการช่างเป็นต่อไปครั้งคันแรกนะครับ ต่อไปคันแรกแล้วก็เป็นครั้งแรกนะครับที่เราได้เริ่มต่อรถปั่นครับรถปั่นหรือรถตีดินนะครับ ตัวนี้พิเศษก็คือเรามีผาน หน้าหน้าผานดันดินครับตัวนี้ครับ ตัวนี้เรากว้างสองเมตรเจ็ดสิบครับ สองเมตรเจ็ดสิบกับผานดันดินตัวนี้ครับแล้วพิเศษคือมันสามารถปรับเอียงซ้ายเอียงขวาได้ครับตัวนี้ครับ นี่ครับใช้ระบบ control ครับ ใช้กระบอกคู่ครับ กระบอกซ้ายขวาครับสามารถปรับเอียงซ้ายเอียงขวาได้ครับตัวนี้ครับ ระบบเดินท่อครับ ตัวนี้เราตีเองทั้งหมดครับ เราเน้นความสวยงามนะแล้วก็ใช้งานได้จริงครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้เราต่อให้เราตัวตัวเป็นตัวเล็กครับ ตัวนี้ใช้ใช้เครื่อง เจ โฟร์ ครับตัวนี้ ปั๊ม เบอร์ยี่สิบสามครับ นี่มันโซล่าทางนี้ครับทางนี้โซล่า เดี๋ยวเก็บภาพ รอบๆกันครับรวมๆนี่ครับ กระจังหน้าเราจะไม่เหมือนใครครับเราเป็นรูปทรานส์ฟอร์เมอร์ครับ เอกลักษณ์ของทางอู่ของโชคทวีการช่างครับ ฐานดันดิน สองเมตรเจ็ดสิบเซน ถือว่ากว้างมากครับ มันจะ กว้างกว่าข้างหลังนิดนึงครับ กว้างกว่าโรตารี่นิดนึง กระบอกขึ้นลงครับกระบอกยกขึ้นลง มีคอมแอร์ครับตัวนี้ครับคอมแอร์ สามารถปรับตึงหย่อนได้สบายครับตัวนี้ครับ แต่ลมครับสองข้าง ขอบคุณเสี่ยไพบูลย์นะครับ ที่ สั่งทั้งรถเกี่ยวทั้งรถ รถปั่นครับของโชคทวีช่างครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ถือว่าให้โอกาสช่างวีได้ ทำงานชิ้นนี้ฮะ ได้เพิ่ม การเรียนรู้อีกเยอะครับในการทำงานว่าไม่สิ้นสุดครับ ตัวนี้เป็นตู้หัวแอร์ครับ วันนั้นเรา ตรงนี้มันสามารถใส่ผาน ผานสิบได้เลยครับตอนนี้เราใส่โรตารี่เอาครับนี่ครับ นี่เราประกอบใส่โรตารี่แล้ววันนั้นเราไลฟ์เราถ่ายคลิปวิดีโอเป็น ใส่ผานผานสิบครับตัวนี้ ใส่โรตารี่เรียบร้อยครับ เนี่ยลักษณะนี้ครับ ภาพโดยรวมเต็มๆครับ พอดีกล้องของช่างวีก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ขออภัยดีครับ นะครับ เป็นภาพรวมๆครับ โชคทวีการช่างครับ ตัวนี้ถ้าเกิดเป็นสเปคแบบนี้ครับราคาที่ผมต่ออยู่ครับหนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นครับตัวนี้ฮะ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น ถ้าเพิ่มผานพวงด้วยก็อีกแสนหนึ่งครับ เป็นหนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นครับ นี่ครับเป็นเรือสิบสองรอใหม่ครับ สอง ดูเกียร์ครับ เกียร์ปั่นเฟืองท้ายครับ เฟืองท้ายของเป็นของฮีโน่ครับ มอเตอร์ตัวนี้ผมใส่ไคยาบ้าครับมอเตอร์ครับใส่ไคยาบ้า เกียร์ลูกใหญ่ครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ รถปั่นของโชคดีช่างครับนี้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับวันที่สาม กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับเราก็จะจัดส่งครับ หนองบัวลำพูครับหนองบัวลำพูครับคันนี้ครับ นี่เราถ่ายให้ไปดูไปเบื้องต้นครับ ตัวนี้โซ่สี่สิบห้าข้อครับล้นล่างสิบลูกครับ ใส่เครื่อง เจ โฟร์ ครับตัวนี้ครับ นี่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในครับ ว่ามีอะไรบ้างข้างใน นี่ วันนี้เราใส่ พอดีเจ้าของอยากได้ชั้นวางรองเท้าครับเราทำให้ครับเผื่อรองเท้าเปื้อนครับเท้าเปื้อนเอารองเท้าถอดตรงนี้เลยครับ มีที่นี่ที่เดียวครับที่ใส่ใจใส่ใจรายละเอียดทุกอย่างครับ นี่ครับ นี่ครับเปิดมาดูครับข้างในครับ นี่ครับ โชคทวีการช่าง นี่ครับ กล้องทั้งหมดเรามีสี่ตัวครับ หลังสองหน้าสองครับนี่ครับสี่ตัว ระบบเครื่องเสียงพร้อมครับ รับรองกระหึ่มแน่นอนครับ นี่ระบบ control ครับตัวนี้ครับ เดินหน้าถอยหลังอยู่นี่ฮะ ตัวนู้นก็ยกหน้ายกหลัง แล้วก็คันเร่งข้างหน้าคันเร่งคันเร่งตัวเตี้ยหัก แล้วก็ปรับใบมีดเอียงซ้ายเอียงขวาแล้วก็ปรับท้ายครับรูปรูปซ้ายรูปขวาครับ แล้วก็ตามมาด้วยระบบเครื่องเสียงครับ เครื่องเสียงครับ ดอกซับ ดอกสิบนิ้วครับสองข้างครับ ดังกระหึ่มครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูแป๊บนึง พอดีสะท้อนแสงครับเดี๋ยว ดูข้างหลังครับ ข้างหน้าครับ ชัดมากครับ มองเห็นชัดๆถนัดไปเลยครับ นี่ครับเครื่องเสียงไฟครับวิบวับวิบวับครับสองของโชคทวีการช่างครับ ฝาก ฝากเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สนใจครับสนใจที่จะต่อรถเกี่ยวหรือรถปั่นรถตีดินนะฮะ สนใจที่สอบถามได้เลยครับ ที่เบอร์โทรครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ ห้า สี่ครับ ช่างทวีครับยินดีครับ ยินดีให้บริการครับ ตัวนี้เรามีพัดลมให้สองตัวนะฮะนี่ตัวหน้าอีกตัวนี้นี่ครับ พัดลมครับ นี่ของน้ำเป่าเครื่อง เราผูกโบเรียบร้อยครับชุดแต่งครับนี่ เสาธงครับ แบบสวยครับแบบสวยครับ มีตุ๊กตาด้วยครับ กระจกนาซา ไฟหัวเก๋ง นี่ไฟ มีตัวน้อยๆครับ ตาลินครับตาลินครับตาลินนั่งอยู่นี่ฮะ ข้างบันไดข้างละสองตัวครับตาลินครับ อืม ตามด้วยไฟสวยๆครับ ส่องเห็นหมดนะครับไม่ต้องกลัวครับ สุดท้ายนี้ขอฝากอู่โชคเวียช่างด้วยครับขอให้เพื่อนๆ ที่สนใจเรื่องรถเกี่ยวข้าวหรือรถปั่นนะฮะ สามารถติดต่อที่เบอร์ช่างวีได้ครับขอฝากนะครับ สวัสดีครับ